สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ออกจากป่าโลโบแบสิพามาเบิ่งเห็ดมาเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ บ่อนมันเคยออกก็ออกคือเก่าพี่น้องค่ะเห็ดหลายหลายค่ะแม่นบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดหนางัวแม่ค่ะพี่น้อง เห็ดหนางัว เห็ดหนางัวเห็ดหนามุมเห็ดหนางัวค่ะพี่น้อง แต่ว่า มันก็เป็นแต่แกงแซ่บอยู่เด้แต่ว่ายาจ๋าบ่เอาไปกินจักเที่ยมันเห็ดหลายเห็ดเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่เอา เบิ่งแม่พี่น้องเกิด เบิ่งสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ พี่น้องขาเบิ่งแหน่มีแต่ตุ่มใหญ่ๆ พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นเห็นหน้างัวบ้านเฮาล่ะนี่พี่น้องขาพุ่น เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องค่ะมันอยู่บ้านเฮาเอาเด้ค่ะ พุ่นน่ะ ค่ะแม่นบ้านเฮาเก็บเห็นเขาเจ้าเก็บไปเบิดค่ะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะกำลังสิเกิดใหม่ๆพุ่นก็มีพุ่น แต่ยายจ๋าบ่เอาเด้ พุ่นน่ะพี่น้อง เกิดหลายคัก พุ่นน่ะพี่น้องคะ เอาบ่พี่น้องว่าพุ่นน่ะ พุ่น อุ้ยหลายคักพี่น้อง พุ่นน่ะเฮ็ด เอารถมาคันใหญ่ๆมาแล้วเอาปิดเสียงก่อน พุ่นน่ะพี่น้องมันสิเกิดเป็นหมู่เป็นหมู่เด้ค่ะพี่น้องคะ
Jag kan jag mycket, jag ska bara sätta ryggsäck i bilen. Den ska med eller?
เอา
Jag ska komma bak.
พ่อใหญ่เพิ่นย่างสิย่างไปเอา กระเป๋า
Jag ser bilen stanna efter eller?
อ๋อผู้ว่าลิเตันทิตาลิเตัน ให้พ่อใหญ่ไปถอยเอารถมาจักหน่อยก่อนพี่น้องไปยายจ๋าสิพาย่างเบิ่งเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ หาเบิ่งเห็ดว่าเห็ดเหลืองมันเคยออกอยู่แถวนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มาพอหมู่เห็ดหนางัวแล้ว โอ้นี่เห็ดเหลือง นี่พี่น้องค่ะ ก็พอได้ไปพัดให้พ่อใหญ่อยู่ตัวนี่แม่พี่น้อง นี่พี่น้องค่ะ เก็บเอา นี่ค่ะ ก็ได้ไปพัดอยู่ค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่ง <laughs> เร็วแน่ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ซุปกระแซบเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เฮาอยู่ไกลโดนๆค่อยมา เอามันโลดพี่น้อง <laughs> เอามันโลดเถาะเอามันโลดเถาะ โพดพ่อบักโม่บักแตง จวดจาดฟาดบึ้มพุ่นน่ะเบื้องมันอันก็กำลังเกิดค่ะพี่น้องมันดอกน้อยๆก็มี ปสิพ่อเฮ็ดเราปสิทิมมีดเด้ยาจ๋าก็ได้ ค่ะนี่ค่ะพี่น้อง อ่ะดอกน้อยๆเล็กๆก็เอามันหล่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ ไปซุปพี่น้อง ซุปกินกับลวกผัก ให้พ่อใหญ่กับผัดให้เพิ่น นี่ค่ะ มือแม่ใหญ่นี่ก็เป็นไห้เป็นไห้มืออันให้เมืองนอกอีหยังมือพนักงาน <laughs> มือแรงงานค่ะพี่น้องค่ะ แรงงานค่ะแรงงาน อันนี้แม่นเฮ็ดหยังล่ะนี่ เฮ็ดหยังเนี่ยพี่น้อง บ่เอาดอก บ่รู้จักก็บ่เอาเนาะ เอาแต่เฮ็ดที่รู้จักนี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่ โอ้มาเก็บบักแบก็บ่เสียเที่ยวได้เฮ็ดไปซุปอยู่พี่น้องค่ะ โอ้เฮ็ดแค่รสดอกหนึ่งค่ะพี่น้องแก่แล้วบ่เอาดอก นี่ค่ะ ค่ะพี่น้องคะ ได้ซุปอยู่ได้ซุปอยู่ ได้ซุปอยู่ค่ะ อันนี้เห็ดแครอทค่ะพี่น้องแก่แล้วบ่เอาดอก อันนี้ค่ะแม่นบ้านเฮาก็เห็ดถ่านเด้อค่ะพี่น้องนี่ พุ่นน่ะ แต่ยายจ๋าบ่เอาดอก ว่ามันเห็ดหลายเห็ดกินอยู่ พี่น้องค่ะ มึงแน่พุ่นน่ะ เห็ดเผิงขาลายดอกใหญ่หายดอกใหญ่ว่าพุ่นน่ะ พี่น้องท่อหนายายจ๋านี่ พี่น้องเอาบ่ เนาะ มึงแน่ ยายจ๋าสิปาดขาเพิ่นนะ เอ้ย พี่น้องขามึงแน่ นะดอกเดียวยายจ๋าแกงอิ่มเด้อค่ะพี่น้อง เอาอยู่ดอกไปแกงกินใหม่ๆสดๆแกงกินผู้เดียว แกงอิ่มเลยค่ะพี่น้องค่ะ เฮ้ยพุ่น ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ใส่อันนี้เต็มเลยค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะ เต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องพู้นน่ะ เบิ่งเห็ดตายเบื่อขึ้น หลายคัก โอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นย่างไปเบิ่ง เดี๋ยวยายจ๋าย่างเลาะเบิ่งจักคราวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะ คันเห็ดสิออก อันนี้ละเริ่มออกก่อนนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งในพู้นน่ะ <laughs> ดอกใหญ่ดอกยักษ์เนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดกับพี่น้องมาติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้ยายจ๋านำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ